เผยความลับอนาคตของ Vios อาจถูกแทนที่ด้วยรถแบบนี้ ก่อนฟังข่าวนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ ณ วันนี้คงยังไม่มีใครไม่รู้จักรถยนต์ตระกูล Toyota Vios อย่างแน่นอน เพราะมันคือรถตระกูลรถเล็กที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ Toyota เป็นอย่างดี และ Vios ก็เคยเป็นรถที่เคยขายดีมากๆ จนทำให้ Toyota ยิ่งใหญ่อย่างสง่าผ่าเผยมาเป็นระยะเวลา 10 กว่าปี แต่ด้วยสภาวะของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป จึงทำให้ยอดขายรถตระกูล Vios แผ่วปลายลงอย่างน่าใจหาย โดยยอดขายเพียงแค่หลักร้อยคันต่อเดือน ทั้งที่ในอดีตนั้น Vios เคยทำยอดขายได้มากถึง 8,000 ถึง 10,000 คันต่อเดือนมาแล้ว ในช่วงระหว่างปี 2010 ถึง 2012 แหล่งข่าวล่าสุดจากดีลเลอร์แห่งหนึ่งเผยว่า โตโยต้าประเทศไทยกำลังพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่เพื่อมาแทนที่รถตระกูล Vios เนื่องจากทางบริษัทแม่เล็งเห็นแล้วว่าตลาดรถซีดานนับวันเริ่มมียอดขายที่ลดลงตามกาลเวลา สังเกตจากยอดขาย Vios และ Altis ที่ทำยอดขายค่อนข้างลำบาก มีเพียงแค่ Yaris Ativ ที่สามารถดักลูกค้าในกลุ่ม Entry Level ได้ ดังนั้น Toyota จึงพัฒนารถประเภทใหม่ เพื่อทำตลาดทดแทน Vios และรถประเภทนั้นก็คือประเภท Crossover ยกสูงแบบ 7 ที่นั่ง ขับเคลื่อนล้อหน้า เพื่อมาท้าชนกับ Mitsubishi Xpander ซึ่ง Xpander นั้นประสบความสำเร็จอย่างสูงมากในประเทศไทย เพราะมียอดขายเฉลี่ยหลัก 1,200 ถึง 1,400 คันต่อเดือนอย่างมั่นคงมาก แหล่งข่าวระบุว่ารถประเภทใหม่ที่ Toyota จะพัฒนาเพื่อมาแทนที่ Vios นั้น เป็นประเภทเดียวกันกับ Mitsubishi Xpander ซึ่งเป็นรถ crossover 7 ที่นั่งที่ถูกออกแบบและพัฒนาเพื่อปิดจุดด้อยของ Xpander ที่มีอยู่ทั้งหมด ซึ่งเป็นวิถีที่ Toyota มักจะปล่อยให้คู่แข่งพัฒนารถประเภทใหม่จนประสบความสำเร็จก่อน หลังจากนั้น Toyota ก็จะถอดชิ้นส่วนตัวรถจากคู่แข่ง เพื่อนำไปวิเคราะห์ แล้วพัฒนาตัวรถให้เหนือกว่าคู่แข่งทุกด้าน แล้วค่อยเปิดตัวทีหลังนั่นเองครับ โดยสรุปแล้วว่า Vios อาจจะปิดตำนานในเมืองไทย หลังจากทำตลาดยาวนานถึง 17 ปี แล้วแทนที่ด้วยรถแบบ B-segment crossover ขนาด 7 ที่นั่ง ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า คู่แข่ง Xpander โดยตรง สำหรับรายละเอียดทางเทคนิคเพิ่มเติมนั้น ยังไม่มีการระบุว่าจะติดตั้งเครื่องยนต์อะไร หรือจะใช้พื้นตัวถังแบบใด แต่คาดว่าน่าจะได้เห็นรูปโฉม หรือทำตลาดจริงภายใน 2 ปีข้างหน้า เราเชื่อว่าหลายคนคงฟังข้อมูลแล้วน่าจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่า ก็ในเมื่อ Toyota มี Avanza แล้ว ทำไมต้องพัฒนารถ crossover แบบ 7 ที่นั่ง ขับเคลื่อนล้อหน้าออกมาจำหน่ายล่ะ ถ้าให้พูดตรงๆก็คือ Avanza น่าจะเหมาะสมกับตลาดอินโดนีเซียมากกว่าเมืองไทย เพราะคนอินโดต้องการรถที่เป็นรูปแบบง่ายๆ แต่ทนทานทรหด ซึ่ง Avanza ขับเคลื่อนล้อหลังนั้นตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากกว่า แต่บังเอิญว่า Mitsubishi ดันไปสร้างพื้นที่ทางการตลาดแนวใหม่ได้สำเร็จก็คือ รถรูปแบบ crossover 7 ที่นั่ง ขับเคลื่อนล้อหน้า ดีไซน์สวยงามล้ำสมัย โดยรถรูปแบบ Xpander นั้น ชาวอินโดนีเซียจะมองว่าเป็นรถที่ออกแนวพรีเมียมมากกว่า ส่วนลูกค้าชาวไทยก็จะมองว่ามันเป็นรถที่ออกแนวกึ่งๆ SUV ที่สามารถนั่งได้ 7 คน แต่มีดีไซน์ที่ล้ำสมัยที่โดนใจคนไทยพอสมควร โดยแอดมินวิเคราะห์ต่อไปอีกว่า รถรูปแบบ Xpander ก็มีโอกาสในการสร้างผลกำไรมากกว่ารถซีดานเล็ก 1,500 ซีซีมาก เพราะรุ่นท็อปของ Xpander ก็ปาเข้าไปที่ 849,000 บาท และเป็นรุ่นที่มียอดขายกว่า 80% ของทั้งหมด เมื่อเทียบกับรถซีดาน 1,500 ซีซี ที่มียอดขายไปกองอยู่กับรุ่นกลางราว 699,000 บาท ก็ลองคำนวณกันเล่นๆว่า ถ้า Toyota ทำรถแนว Xpander แล้วเกิดขายดีมากประมาณ 1,500 คันต่อเดือนขึ้นไป ก็แลดูจะคุ้มค่ากว่าการขาย Vios ที่มีกำไรน้อยกว่ามากนัก มีความเป็นไปได้สูงว่า Toyota อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อ Avanza ทำตลาด เพราะต้องการสร้าง image ใหม่ให้แก่รถ crossover ในไทย แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าในอนาคต Toyota จะยกเลิกการขาย Avanza และ Sienta ในไทยด้วยหรือไม่ เพราะรถ crossover คู่แข่ง Xpander นั้นก็ตอบโจทย์การโดยสาร7ที่นั่งได้มากพอแล้ว และทั้งหมดเราต้องจับตาข่าวนี้กัน เพราะถ้า Toyota Motor Thailand กล้าบอกกับดีลเลอร์ล่วงหน้าขนาดนี้ ก็คงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ดังนั้นเรามาดูประวัติย่อๆของเจ้า Vios กันว่ามันมีความเป็นมายังไง และมันมีประวัติศาสตร์อย่างไรครับ เมื่อย้อนกลับไปยังเดือนธันวาคม 2002 Toyota ได้สร้างปรากฏการณ์ความช็อกให้แก่วงการรถยนต์เมืองไทย ด้วยการส่ง Toyota Soluna Vios รถเล็กที่ฉีกทุกความคาดหวังหมดจด ตั้งแต่รูปลักษณ์ที่ถูกพัฒนาสำหรับตลาดเอเชียโดยเฉพาะ ในขณะนั้นสื่อบางรายยังมองว่า Toyota อาจเอาเจ้า Echo หรือ Plus เข้ามาจำหน่าย แต่เมื่อมองรูปลักษณ์แล้ว ก็เชื่อว่าลูกค้าชาวเอเชียคงก่นด่า และทำยอดขายไม่ดีเอาแน่ๆ ถ้ารถรูปทรงแบบนั้นมาจำหน่ายในไทย เหตุที่ต้องพ่วงชื่อโซลูน่าเข้าไปด้วย เพราะตอนนั้น Toyota เพิ่งจำหน่ายรถเล็กตระกูลโซลูน่ามาได้1 gen และมีการใช้ชื่อ Vios ห้อยท้าย เพื่อเป็นการยก image ของตัวรถจากรถราคาประหยัดที่ทำยอดขายไม่ถึงเป้า ให้กลายเป็นรถซีดานแนวมินิสปอร์ต ในช่วงเวลานั้น Toyota ลงทุนจ้างบริตนีย์ สเปียร์มาเป็นพรีเซนเตอร์ทั่วภูมิภาคเอเชีย โซลูน่า Vios ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญในยุคที่ Toyota เริ่ม peak ทั้งยอดขายและภาพลักษณ์แบรนด์แบบทิ้งห่างจากคู่แข่ง และกลายเป็นรถในตำนานที่หลายคนต้องพูดถึงกัน เพราะเป็นรถที่ทำออกมาน่าใช้กว่าโตโยต้าซีดานขนาดเล็กที่จำหน่ายในประเทศพัฒนาแล้วมากๆ จุดขายของ โซลูน่า Vios สมัยนั้นคือ ขายความสวย เพราะสัดส่วนตัวรถมีความลงตัวเป็นอย่างมาก และลงตัวกว่า Corolla Altis และ Camry ที่จำหน่ายในยุคเดียวกัน ขายความแรง เพราะให้เครื่องมาถึง 109 แรงม้า แรงที่สุดในยุคปี 2003 จนถึง 2004 และความสปอร์ตวัยรุ่น ด้วยช่วงล่างที่มีการปรับจูนใหม่ เน้นการขับขี่ที่มั่นคง ภายใต้ดีไซน์ที่ดูเรียบง่าย แต่ดูได้นาน อาจมีข้อเสียเล็กน้อยบ้างก็คือ ห้องโดยสารตอนหลังอาจไม่ได้กว้างขวางมากมายนัก แต่ก็พอนั่งกันได้ คู่แข่งรายสำคัญณขณะนั้นก็คือ Honda City Generation ที่ 2 ซึ่งเป็นการนำ Honda Fit รุ่นแรกมาเปลี่ยนดีไซน์ครึ่งคันท้ายใหม่ พร้อมกับลดความสูงของเสาหลังคาลง เนื่องจากณเวลานั้น Honda ต้องการประหยัดงบประมาณในการพัฒนา เนื่องจากสถานะการเงินของบริษัทแม่ยังแปรปรวนกันอยู่ แต่ด้วยความที่ตัวรถไม่มีการยืดระยะฐานล้อเลย ทำให้ City เจนที่ 2 มีสัดส่วนตัวรถที่ดูแปลกตาอยู่มาก นั่นจึงเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ยอดขายแพ้ Soluna Vios Toyota ก็เคยสร้างความเซอร์ไพรส์ในวงการด้วยการแนะนำ Vios Turbo อยู่ช่วงหนึ่ง ขายราคา 800,000 กว่าบาท หลังจากนั้นก็มีการปรับโฉม Minor Change พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็น Toyota Vios ทันที ต่อมา Toyota Vios ก็เปิดตัวโฉมที่ 2 เมื่อเดือนมีนาคม 2007 โดยใช้รูปแบบเดียวกับ Toyota Belta ที่เปิดตัวในญี่ปุ่นปี 2005 พร้อมปรับภาพลักษณ์ตัวรถให้ดูเป็นกลางเหมาะสมสำหรับทุกคนในครอบครัว อารมณ์สปอร์ตก็จะหายไปบ้าง มีการอัปเกรดจากพวงมาลัย Power Hydraulic เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า Vios โฉมนี้เป็น Vios ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่ Toyota เคยทำตลาดมา แต่บางคนเข้าใจว่า Soluna Vios ขายดีสุด เพราะว่ากระแสของ Vios โฉมที่ 2 นั้นเรื่อยๆ มาเรียงๆมากกว่า แต่ยอดขายนี่สิเขาแข็งแกร่งจริง เพราะถึงแม้ Honda ส่ง City โฉมที่ 3 มาท้าชน แต่ก็ทำอะไร Vios ไม่ได้เลย และยิ่งพอปรับโฉมในปี 2010 ยอดขายก็เคยทำได้มากถึง 8,000 คันต่อเดือนมาแล้ว เพราะตลาดรถยนต์สมัยนั้นขยายตัวอย่างหนักมาก และพอปี 2012 ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ Vios เคยทำยอดขายเกิน 10,000 คันต่อเดือน หลายเดือนด้วยอานิสงส์ของนโยบายรถคันแรก โดยรวม Vios โฉมที่ 2 เป็นรถที่ Toyota น่าจะภาคภูมิใจมากที่สุด เพราะเป็นรถที่มีจำหน่ายในหลายประเทศ รวมถึงในญี่ปุ่นก็จำหน่ายในชื่อเบลต้าด้วย สำหรับ Vios โฉมที่ 3 นั้น เริ่มมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่ Toyota ต้องเผชิญก็คือ ลูกค้าคนรุ่นใหม่ต้องการรถที่เป็นได้มากกว่า Vios ในอดีต คือดีไซน์ต้องสวยสปอร์ตโฉบเฉี่ยว การขับขี่ต้องแน่นมั่นคง ออปชั่นต้องแน่น ทุกอย่างต้องว้าว เพราะตอนนั้นคู่แข่งทั้ง Mazda 2 Ford Fiesta Chevrolet Sonic และ Honda City ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้แก่รถเล็กไปแล้ว ยอดขาย Vios โฉม 3 ในช่วงแรก ถือว่ายังพอไปได้ แต่ไม่ถึงกับเปรี้ยงปร้างนัก อาจเพราะลูกค้าคาดหวังกับ Vios ให้เป็นยิ่งมากกว่านั้น จนมีการว่าจ้างเจมส์เจรายุมาเป็นพรีเซนเตอร์ช่วยปลุกกระแสได้ในระดับหนึ่ง ยอดขาย Vios ทำได้โอเคมาสักระยะใหญ่ จนกระทั่งมีการปรับโฉมเมื่อช่วงต้นปี 2017 และตัดรุ่นเกียร์ธรรมดาทิ้งไป พร้อมปรับราคาจำหน่ายที่แพงขึ้น นับจากนั้นยอดขาย Vios ก็ค่อยๆร่วงลงมา และเมื่อ Toyota เปิดตัว Yaris Ativ ที่ใช้โครงสร้างตัวถังร่วมกันกับ Vios แต่จำหน่ายราคาถูกกว่ากันมาก ทำให้ยอดขาย Vios ร่วงลงหนักเข้าไปอีก จนทำได้แค่ประคองยอดขายไปครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ